ก็วันนี้ผมเข้าไปรับคุณที่บริษัทมา ขากลับผมผ่านร้านประโยค และเห็นคุณยืนอยู่กับผู้ชาย
โหแล้วทำไมคุณต้องโมโหขนาดนั้นด้วยล่ะคะ
คุณจะให้ผมใจเย็นได้ยังไงทั้งๆที่ผมเห็นแฟนผมอยู่กับผู้ชายคนอื่นต่อหน้าต่อตาแบบเนี้ย
เอ้ย ได้ค่ะเดี๋ยวไปหาตอนนี้เลย
เดี๋ยวนี้เยมิมันเป็นอะไรของมันอะชอบมีแบบรับลมคมในยังไงก็ไม่รู้อะ เอ้าเยมินแกไปไหนอะ
ฉันจะออกไปข้างนอกเดี๋ยวจะกลับแล้ว
นี่มันยังไม่ถึงเวลาเลิกงานเลยนะ
นั่นสินี่ก็ เหลือเวลาอีกตั้งห้านาทีเลยนะกว่าจะเลิกงานอะ
แค่ห้านาที ฉันเดินออกไปนอกออฟฟิศห้านาทีแล้วมั้ง
เดี๋ยวนี้เยมิมันเป็นอะไรของมันอะชอบมีแบบรับลมคมในยังไงก็ไม่รู้อะ
พี่ศักดิ์รอนานไหมคะ
ไม่นานจ้ะ
งั้นเราไปกันดีกว่าค่ะพี่ศักดิ์
อ่า
เสร็จสักที งานแกใกล้เสร็จหรือยังทิพย์
นะเออเสร็จเหมือนกันป่ะเก็บของกลับบ้านป่ะกลับบ้านกันดีกว่า เอาฟุกมาหามิ้นเหรอ
ใช่แล้วมิ้นอยู่ไหนอะเข้าห้องน้ำเหรอ
เฮ้ยยายมิ้นมันกลับบ้านมันตั้งนานแล้ว
พลาดกันซะได้ผมอุตส่าห์จะมาเซอร์ไพรส์ซะหน่อยก็เลยไม่ได้บอกว่าจะมารับวันนี้ครับ สงสัยคงกลับไปรอที่บ้านแล้วมั้ง
ถ้างั้นฟุกลองโทรหามิ้นดูสิ น่าจะยังไปไม่ไกลมากนะ
ใช่ใช่
ไม่เป็นไรดีกว่าครับคือมิ้นเขาไม่ค่อยชอบให้ผมโทรตามนะครับ เดี๋ยวผมไปรอเจอเขาที่บ้านก็ได้
ฉันเลยอิจฉายายมิ้นมันจังเลยที่มีแฟนทั้งนิสัยดีแถมยังหล่ออีกด้วยอ่ะให้เกียรติยายมิ้นอีกแกว่าเหมือนฉันไหมยายตาล
อืมอืม
ไม่หรอกครับแล้วนี่พวกคุณสองคนทำงานกันเสร็จหรือยังครับติดรถผมไปด้วยไหม
ทำเสร็จแล้วแต่ ฉันคงไม่ได้กลับด้วยนะพอดีว่า ฉันมีคนมารับน่ะ
นั่นแน่ มีหนุ่มมารับอยู่แล้วใช่ไหมเนี่ย
ก็ธรรมดาแหละเออแกอะกลับกับฟุกซี่จะได้ไม่ต้องไปโหนรถเมล์แกอะ
ไปกันครับคุณตาล
ทำไมวันนี้ถึงอยากกินข้าวแกงล่ะคะ
โอ้อยากเปลี่ยนรสชาติมั่ง
อืมน่ากินทั้งนั้นเลยแต่มิ้นกินไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะ
อืม
ค่ะ
มีสปาเกตตี้หรือเปล่าคะเนี่ย แต่มิ้นน่ะกินไม่ค่อยเป็นหรอกนะคะ
ทำไมอ่ะน่าอร่อยออก
ซื้อไปก็ได้ค่ะ
นี่มันมิ้นท์นี่ แล้วผู้ชายคนนั้นคือ
อ๋อ คุณสมศักดิ์เป็นลูกค้าของบริษัทเราเองค่ะ ที่เอมินดูแลอยู่
แค่ลูกค้าเหรอครับทำไมเขาดูสนิทสนมกันจัง
ลูกค้าคนนี้เขาชอบให้ประจบประแจงนะคะ ไม่มีอะไรหรอกค่ะ
ครับ
ฟุกวันนี้มีซื้อข้าวมาด้วยนะ
กับข้าวร้านประโยคเหรอ
ใช่ค่ะ ว่าแต่ฟุกรู้ได้ไงอะคะ
ก็วันนี้ผมเข้าไปรับคุณที่บริษัทมาแต่คุณกลับไปก่อน ขากลับผมผ่านร้านประโยค และเห็นคุณยืนอยู่กับผู้ชาย
โหแล้วทำไมคุณต้องโมโหขนาดนั้นด้วยล่ะคะ
คุณจะให้ผมใจเย็นได้ไงทั้งๆที่ผมเห็นแฟนผมอยู่กับผู้ชายคนอื่นต่อหน้าต่อตาแบบเนี้ย
อ๋อนั่นลูกค้าฉันเองค่ะ คุณก็รู้ว่าฉันต้องทำงานต้องเจอลูกค้าตั้งเยอะต้องเจอลูกค้าแทบทุกวันเลยคุณก็น่าจะเข้าใจนะคะ
แน่ใจนะมิ้น ว่าไม่ได้มีอะไรเกินเลย
ไม่มีอะไรเกินเลยแน่นอนค่ะแต่ถ้าเกิดคุณไม่เชื่อฉันเนี่ยคุณก็โทรถามบริษัทหรือถามจากเพื่อนฉันก็ได้นะคะลุงศักดิ์เนี่ยเขาเป็นลูกค้าฉันจริงๆค่ะ
อ่ะผมเชื่อก็ได้
กินข้าวกันดีกว่าเนี่ยเย็นหมดแล้วไป
ไป
มาแล้วเหรอจ๊ะยายมิ้น
ก็ถ้าไม่มาเนี่ยแกจะเห็นฉันไหมล่ะ <laughs> หยอกนะ
จ้าหยอกหยอก อ่ะแล้วเมื่อวานเนี้ยฟุกเข้ามาหาแกอะแกได้เจอฟุกไหม
อ๋อ ฟุกเขาเล่าให้ฉันฟังแล้วแหละ
แล้วเขาได้บอกไหมว่าเขาเห็นแกอยู่กับคุณสมศักดิ์อะ
ก็บอกนะ เอ๊ะแล้วแกรู้ได้ไงอะว่าฟุกเห็นฉันอยู่กับคุณสมศักดิ์อะ
ก็เมื่อวานฉันติดรถเขากลับบ้านไปด้วยน่ะ
ก็เมื่อวานฟุกมันชวนฉันกับตาลอะกลับบ้านด้วยแต่ว่าฉันอะมีผู้มารับฉันก็เลยไม่ได้กลับฉันก็เลยให้ตาลอะไปด้วยคนเดียว
อ๋อ
มิ้นตอนนี้แกกำลังจะทำอะไรอยู่อะ
ทำอะไร ฉันทำอะไรหรอ
แกคบกับฟุกอยู่กำลังจะแต่งงานกันอยู่แล้วแต่แกไปกับผู้ชายคนอื่นแบบนี้มันไม่ดีเลยนะ
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วย กีทิพย์ไม่เห็นว่าฉันสักคำเลย
ก็แกเป็นเพื่อนฉันไงฟุกเขารักแกมากนะแกไม่สงสารเขาบ้างเหรอ
แกสงสารมันเหรอ ถ้าแกสงสารมันมากเนี่ยแกก็ไปคบกับมันเลยสิ ฉันรู้นะว่าแกแอบชอบฟุกมาตั้งแต่ตอนเรียน แต่ฟุกเขาไม่ได้สนใจแกไง น่าสงสารจังเลยอ่ะ แกฟังฉันให้ดีนะ ฟุกอ่ะ ฉันพูดอะไรเขาก็เชื่อหมดแหละ ฟุกเนี่ยเขาเป็นของตายของฉันอยู่วันยันค่ำนั่นแหละ เฮ้ย ทำงานดีกว่า เสียเวลา เฮ้ย ฮัลโหลค่ะพี่ศาสตร์ เอ้ย ได้ค่ะ เดี๋ยวไปหาตอนนี้เลย
มิ้นนี่แกจะไปไหนอะ
ฉันจะไปไหนเนี่ยมันก็เรื่องของฉัน ความสวยของฉันเนี่ยมันกำลังจะทำให้ฉันสบาย เพราะฉะนั้นแกไม่ต้องยุ่ง
แต่แกยังทำงานไม่เสร็จเลยนะยายมิ้น
เย็นนี้แกมีนัดกับฟุกไม่ใช่เหรอ
ก็ถ้าเกิดว่าฟุกเขามาที่นี่แล้วเขาไม่เจอฉันเนี่ย ก็บอกเขานะว่าฉันไปคุยงานกับลูกค้า เอ๊ะ หรือจะบอกว่าฉันไปกับผู้ชายก็ได้นะ จะได้ทำคะแนนไง เพราะว่าแกพูดอะไรไปอ่ะฟุกเขาก็ไม่เชื่ออยู่แล้ว เพราะเขาฟังแต่ฉัน เพราะเขาไม่เห็นแกอยู่ในสายตาไง ไปก่อนนะจ๊ะ
แกคิดไงถึงมาปรึกษาฉันเรื่องที่จะเลิกกับฟุกอะแกก็รู้ว่าฉันไม่มีทางเห็นด้วย
ฉันก็รู้นั่นแหละ แต่ฉันก็ไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาใครดี
มิ้นฟุกเขารักแกมากนะ
ฉันก็รู้อยู่แล้วแหละ แต่ฉันกับพี่ศักดิ์ก็รักกันมากเหมือนกัน แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย พี่ศักดิ์เขาก็รวยด้วยนะ
แล้วแกรู้จักเขาดีพอแล้วเหรอ แกเพิ่งรู้จักกับเขาไม่กี่วันเอง เขามีลูกมีเมียมีครอบครัวอยู่แล้วหรือเปล่า
เขาจะเอาเวลาไหนไปมี ก็เขาคุยกับฉันอยู่ตลอดเวลา แกช่วยฉันคิดหน่อยสิ ว่าฉันเนี่ยจะบอกเลิกฟุกมันยังไงดี
เรื่องนี้ฉันช่วยแกคิดไม่ได้หรอก และฉันก็ไม่อยากให้แกเลิกกับฟุกด้วย
ก็ได้ ฉันบอกเอง
มิ้นไง
ฮัลโหลฟุก เราเลิกกันเถอะ
อะไรนะมิ้น มิ้นหมายความว่ายังไงอะเดี๋ยวสิมิ้น
ฉันบอกว่าเลิกกันไง ฟังไม่รู้เรื่องเหรอ ปล่อยให้ฉันไม่มีอนาคตที่ดีเถอะ
มิ้นแกทำอะไรอะ
ฉันก็เลือกทางที่ดีที่สุดให้กับชีวิตฉันไง
อ้าวตาลซื้ออะไรมาด้วยเยอะแยะเลย
ซื้อข้าวซื้ออาหารมาให้คุณนะสิคะ คุณจะทานอะไรไหมเดี๋ยวตาลจัดใส่จานให้
ยังดีกว่าตาลผมยังไม่ค่อยหิวนะ แล้วมินเขาเป็นยังไงบ้างเหรอ ยังรักกับแฟนใหม่ดีอยู่ไหม
ฟุกก็รู้ว่าคุณสมศักดิ์เขามีครอบครัวอยู่แล้ว แล้วยายมิ้นจะไปมีความสุขได้ยังไงล่ะ
มินเขาก็รับได้ไม่ใช่เหรอที่คุณสมศักดิ์มีครอบครัว
ยายมิ้นน่ะรับได้ แต่เมียเขาไม่ยอมนะสิ ไหนจะลูกเขาอีก นี่ก็ยังตามราวียายมิ้นไม่เลิกเลยนะ
รู้ว่าเขามีครอบครัวอยู่แล้วแต่ก็ยังไปยุ่งกับเขาอีก อืม
ถ้าฟุกเป็นห่วงฟุกก็โทรไปหาสิยายมิ้นน่าจะดีใจนะที่ฟุกโทรไปหาเขาอะ
ผมจะโทรไปทำไมล่ะ มินเขาเลือกทางเดินของเขาแล้วผมก็มีทางเดินของผม ตอนนี้ ตาลดูไม่ออกจริงเหรอว่าฟลุกคิดไงกับตาลอะ
อืมนี่ฟุกหมายความว่ายังไงอะ
ที่ผ่านมาฟลุกมองข้ามคนดีๆคนที่อยู่เคียงข้างด้วยกันมาตลอด ต่อจากนี้ตาลพอจะให้โอกาสฟลุกได้ไหม
ฟุกแน่ใจแล้วเหรอ
แน่ใจสิ
ได้สิ
ตาล นี่แกมาทำอะไรที่นี่เนี่ย
ยายมิ้น
คุณนั่นแหละกลับมาทำไมที่นี่
ฉันก็กลับมาหาคุณไง โอ้ไม่มีใครรักและหวังดีกับฉันเท่าคุณอีกแล้วนะ
นี่คุณหมายความว่ายังไง แล้ว คุณสมศักดิ์ล่ะ
ก็ไอเสี่ยสมศักดิ์นั่นน่ะมันหลอกฉันค่ะ มันบอกว่ามันจะเลิกกับเมีย แต่ว่ามันก็ไม่เลิก มันก็ไล่ฉันยังกับหมูกับหมาด้วยนะคะ เมียมันบอกว่าถ้ามันไม่ยอมเลิกกับฉัน เมียมันจะฟ้องหย่าค่ะ มาหลอกฟันฉันไปวันๆนะคุณ เรากลับมารักกันได้ไหมคะ ฉันรู้ว่าคุณยังรักฉันอยู่
งั้นตาลขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวสิตาล คุณไม่ต้องไปไหนทั้งนั้นแหละ คนที่ควรจะไปอ่ะคือคุณมิ้น
อะไรนะคะ
คือผมไม่ได้รู้สึกอะไรกับคุณและมิ้น และอีกอย่างหนึ่งตอนนี้ผมกับตาลกำลังคบกันอยู่
ยีตาล นี่แกแย่งแฟนฉันเหรอ อ๋อ แกชอบมันมานานแล้วใช่ไหม พอฉันเผลอ แกก็เลยแย่งมันไปสินะ แกนี่มันร้ายจริง
พอได้แล้วมิ้น คุณนั่นแหละที่ทิ้งผมไปหาไอ้เสี่ยนั่นน่ะ ไม่คิดถึงความรู้สึกผมเลยสักนิด มีแต่ตาลนี่แหละที่คอยอยู่กับผมจนทำให้ผมผ่านมันมาได้
นี่ตาลนี่เพื่อนทรยศ แกหักหลังฉัน แกแย่งฟุกไปจากฉัน แกใช้มารยาจนฟุกมันหลงกลเลยใช่ไหม
ฉันไม่ได้ใช้มารยาอะไรทั้งนั้นแหละ แต่ฉันใช้ความจริงใจ ก็เหมือนที่ผ่านมาที่ฉันใช้ความจริงใจ หวังดีและคอยเตือนแกมาตลอด แต่แกก็ไม่ฟังฉันเลยอะ
คุณกลับไปได้แล้วมิ้น ผมไม่ใช่ของตายของคุณอีกต่อไปแล้ว ไปแล้วครับตาล
อะไรกันอะฟุก กลับมานี่ก่อน นี่อีตาลอีเพื่อนทรยศ